ผู้หญิงคนหนึ่ง ไปที่ร้านอาหาร แล้วขณะที่กำลัง จะลุกไปสั่งอาหาร ก็เห็น นะ ที่หน้าร้านเนี่ย มี คนแก่คนหนึ่ง อายุสัก 60-70 กับ เด็กผู้หญิงประมาณสัก10 ขวบ สงสัยจะเป็น ตากับหลาน ยืนอยู่หน้าร้าน มองผ่าน กระจกหน้าร้านนะ เข้าไปในร้านอาหาร ท่าทางจะหิวนะ แล้วคงไม่มีเงิน แต่ก็อยากกินอาหารนะ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ผู้หญิงในร้านอาหารเนี่ยคนนั้นเห็น แกก็เลย เดินออกไป หาสองคนนั้น แล้วก็ชวน ให้ตากับหลานนี่ เข้ามาในร้าน แล้วก็เลือกโต๊ะ ให้ทั้งสองคน นั่ง แล้วเธอก็ ไปสั่งอาหาร ร้านนั้นเนี่ยมันคงคล้ายๆกับศูนย์อาหารนะคือต้องเข้าแถว เธอก็ต่อแถว ก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะได้อาหาร ก็เอาอาหารเนี่ย มาให้ ตากับหลาน พร้อมกับน้ำ แล้วก็ชวนให้ทั้งสองคนเนี่ยกินอาหาร บอกว่าถ้าไม่อิ่มก็บอกด้วย จากนั้นเธอก็ไปเข้าแถวต่อ เพื่อไปสั่งอาหารให้ตัวเอง ได้อาหารแล้วก็มานั่งกิน ที่โต๊ะเดียวกัน กับสองคนนั้น ผู้หญิงคนนี้นี่ มีน้ำใจมากนะ แล้วก็ ไวด้วย เห็น อาการของ ตากับหลานหน้าร้านแล้ว ก็รู้ว่า คงอยากกินอาหารแต่ไม่มีเงิน ก็เลย ไม่กล้าเข้ามาในร้าน ได้แต่ยืนมอง อาหารที่เขา วางขาย แล้วก็ ไม่ใช่แค่มีเงินอย่างเดียวนะ ต้องพร้อมที่จะสละเวลา มาเข้าแถว นะเพื่อที่จะ สั่งอาหารให้กับสองคนนั้น อันนี้เรียกว่าเป็น ภาพที่น่าประทับใจมากนะ ผู้หญิงคนนี้ก็มีน้ำใจ และสิ่งที่เธอทำเนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็คือ การแสดงออกซึ่งความรักนะ เป็นความรักที่ สร้างความประทับใจให้กับคนที่เห็นมาก แล้วก็เป็นความรักที่ ควรจะมีกันเยอะๆแล้วก็แสดงออกมากๆวันนี้นี่เขาว่าเป็นวันแห่งความรักนะ แต่ว่า มันจะมีความหมายมากนะถ้าหากว่าความรักที่ผู้คนนึกถึงเนี่ย มันคือ ความรักที่แสดงออกด้วยความมีน้ำใจ นะ เสียสละ เป็นความรักที่มอบให้กับ คนที่เขามีความทุกข์ แม้ตัวเองจะไม่รู้จัก ชื่อเสียงเรียงนาม ว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ ไม่ได้คุ้นเคยกันด้วย แต่พอเห็นเขา มีทีท่าทุกข์ เดือดร้อนหิวโหย ก็อยากจะช่วยเขา อันนี้เรียกว่า มีความรักนะคือความปรารถนาดี อยากจะช่วยให้ เพื่อนมนุษย์พ้นทุกข์นะเราเรียกว่ากรุณา วันแห่งความรักเนี่ยที่ผู้คนพูดถึงกันเนี่ยแล้วก็ รอคอยกัน มันควรเป็นวันที่เราจะ นึกถึงความรักแบบนี้กันมากๆแล้วก็แสดงความรัก โดยการหยิบยื่นนะ ความเอื้อเฟื้อความปรารถนาดีให้กับ คนที่เดือดร้อน คนที่เขามีความทุกข์ คนที่ขัดสน ซึ่งมีอยู่มากมายรอบตัวเราแล้วก็มีอยู่เยอะนะในสังคม ถ้า บ้านเราสังคมเราหรือโลกของเราเนี่ย ผู้คนนึกถึงความรักแบบนี้กันมากๆแล้วก็ ทำกันเยอะๆโดยเฉพาะในวันที่เขาเรียกว่าวันแห่งความรักเนี่ยโอ้ มันจะเป็นวันที่ ทำให้โลกนี้น่าอยู่ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เขาทุกข์ยากเดือดร้อนคนหิวโหย คนเจ็บป่วย คนที่ขัดสน นะ พอได้รับสัมผัสกับความรักแบบนี้นี่เขาจะมีความหวังมีกำลังใจ ในการสู้ชีวิต ในการเผชิญอุปสรรค แล้วมันก็ทำให้ คนที่ มีความรักแบบนี้แล้วก็แสดงความรักออกแบบนี้เนี่ย นะ มีความสุขนะ แล้วจิตใจก็เจริญ นะงดงามด้วย ควรเป็นวันที่เราจะได้ มอบความรักดีๆแบบนี้ให้กับผู้คน ไม่ใช่รอที่จะรับ ดอกกุหลาบหรือว่าช็อกโกแลตนะ จากใครบางคน เท่านั้นนะ ไอ้ความรักแบบนี้มันยังเป็นความรักที่ คับแคบอยู่ นะ แล้วก็ทำให้ทุกข์ได้ง่าย ถ้าเกิดไม่ได้ อย่างที่คาดหวัง นะ ดอกไม้ก็ ราคา ไม่แพงอย่างที่คิด หรือว่าไม่มากอย่างที่หวัง ก็น้อยเนื้อต่ำใจเสียใจ นะ แต่หากว่าเราเนี่ย แทนที่จะรอความรักแบบนี้ จากคนใกล้ตัวเนี่ยเราไปมอบความรักแบบที่กว้างกว่า อย่างที่ผู้หญิงคนนี้เขาได้ทำเนี่ย ว่ามันทำให้ เมืองไทยนี้น่าอยู่มากนะ โลกนี้ก็น่าอยู่ด้วยทั้งสำหรับเราแล้วก็สำหรับคนที่เขาทุกข์ยากเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันเนี้ยนะที่เขาเรียกวันแห่งความรักเนี่ยเรามาลองนึกดูว่าเนี่ยเราจะมอบความรัก ให้กับคนรอบตัวที่เขาขัดสนที่เขาทุกข์ยากเดือดร้อนยังไงบ้าง ถ้าเขาหิวนะก็มอบอาหารให้เขา ถ้าเขาป่วยก็ อาจจะให้น้ำใจ หายาให้เขา มอบความอิ่มให้กับคนที่หิวโหยนะ อาจจะไม่ได้เจอเขาต่อหน้าต่อตาก็เอาจะไปฝากไว้ที่ร้านก็ได้ ร้านอาหารบอกว่า ถ้ามีคนหิวไม่มีเงินซื้ออาหารก็เอาเงินนี่แหละ นะเป็นค่าอาหารให้กับเขาทำอาหารให้เขาฟรีๆเดี๋ยวนี้ก็มีร้านแบบนี้เยอะนะร้านปันกันอิ่ม รับเงิน จากคนมีน้ำใจ เพื่อที่จะมอบอาหาร ให้กับคนที่ไม่มีเงิน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการฝากความรักนะให้กับร้าน ให้กับผู้คนที่ นำไปช่วยมอบให้กับคนที่เขาเดือดร้อน เนี่ยถ้าเรา ปันกันอิ่มแบบนี้มากๆนะด้วยความรักความปรารถนาดี โลกนี้เนี่ยมันจะเป็นโลกที่งดงามนะบ้านเราก็จะเป็น บ้านเมืองที่ สงบเย็นนะ ได้มากขึ้น เอาละเตรียมรับพร อิตังปฏิตังตุมหังก้อยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติราโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวคนยินดี วิริโยวิวัชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป วโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน ขีทีคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ตนาสีเลสนิจังอุทาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวนุสาพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน อนุสาพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ อาโสนิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด